คารวะสหายเซียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอเซียนอักษร ขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการสนับสนุนโดยการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่ หอเซียนอักษรขอนำสหายร่วมวิถีทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยของเหล่าเซียนนับแต่บัดนี้ ตำรามหาเซียนบทนำ เจ้าบื้อที่สองหานลี่เด็กหนุ่มธรรมดาสามัญผู้ได้รับวาสนาให้ไปเข้าทดสอบเป็นศิษย์ในสำนักเล็กๆแห่งหนึ่ง ทำให้เขาได้รู้จักกับโลกใบใหม่ที่หนุ่มน้อยชนบทอย่างเขาใฝ่ฝันอยากสัมผัสกับมันมาโดยตลอด ในโลกแห่งเซียนเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรต่างฝึกฝนค้นหาเส้นทางเพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นนิรันดร์ ทว่าเส้นทางที่แม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรซึ่งมีพรสวรรค์สูงส่งแต่กำเนิดยังต้องผ่านความยากลำบากเท่าไหร่กว่าจะไปถึงจุดนั้น แล้วเด็กหนุ่มปุถุชนเช่นเขาจะทำได้หรือ ด้วยความสามารถอันธรรมดาสามัญของเขาจะเอาตัวรอดในโลกแห่งเซียนนี้ไปได้อย่างไร เส้นทางแห่งความสำเร็จช่างอยู่ห่างไกลเสียเหลือเกิน ม้วนคัมภีร์หยกจบแล้วขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่นะ ภายในหอคัมภีร์ยังมีม้วนคัมภีร์หยกหลายเรื่องให้สหายเซียนทุกท่านได้ร่วมทัศนา สามารถรับฟังม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลหอคัมภีร์หรือเสนอแนะม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นได้ แล้วเจอกันกับม้วนคัมภีร์หยกชุดใหม่